<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับก็สิพามา ทำการเปิดตัดใยแปลงเห็ดเฟืองนะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมา ได้ หลังจากที่บ่มเชื้อไว้สามคืนนะครับ เมื่อคืนก็เป็นคืนที่สามนะครับก็มาเปิดทำการตัดใยนะครับให้อากาศ นะครับ ก็ตามแบบของมือใหม่นะครับเพราะว่าเบิ่งจาก YouTube คือกันนะครับ ไอ้ ก้อนนี้นะครับแปลงนี้มีอยู่สามก้อนนะครับ ก็รู้สึกว่าเชื้อ สิเดินดีแน่นะครับเนี่ยตัวนี้ ครับเชื้อ แต่ว่า เกิดปัญหาคือมีปลวกนะครับ ปลวก ปลวกขึ้นนะครับ อยู่มีปลวกขึ้นอยู่สองก้อนนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเกิดจากอิหยังนะครับเพราะว่าผม ก่อนสิลง ก้อนเฟืองกะ ได้ทำกายทำการโรยปูนขาวแล้วนะครับแต่ว่าปลวกก็ยังมาคือเก่านะครับ เอ่อตัวนี้ ก้อนนี้สามก้อนนี่ ถือว่าเดินดีนะครับเชื้อเดินดีแล้วก็แปลงนี้นะครับก็สามก้อนคือกัน กับเชื้อเดิน บ่หลายปานใดนะครับ ก็สิทำการเปิดไว้ ประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วก็สิคลุม คลุมผ้านะครับแล้วก็ใส่เฟืองปิดคือจังกองนี้นะครับ ส่วนแปลงนี้เห็ดออกแล้วนะครับ แต่ว่าได้เก็บสองมือเกิดปัญหาคือลมหัวกุดครับ ลมหัวกุดมา แล้วคนบ่ฮู้นะครับว่าผ้ามันเปิดนะครับเพราะว่าลมหัวกุด อันภาษากลางเรียกว่าลมบ้าหมูล่ะครับ มันหมุนนะครับหมุนเปิดผ้า แล้วบ่ฮู้แล้วผมบ่ฮู้ว่าผ้ามันเปิดนะครับ ก็ทำให้ เชื้อเห็ดแห้งนะครับ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เก็บนะครับเห็ดบ่ออก ก็ต้องแก้ปัญหากันใหม่ครับ ก็ สิทำการ รดน้ำจักหน่อยนะครับ สิทำการรดน้ำจักหน่อย นะครับ เพื่อให้ เส้นใยยุบลงนะครับไปติดกับก้อนเฟืองนะครับ แล้วก็สิทิ่มไว้จักประมาณ สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็จะทำการปิด ปิดผ้าคลุมไว้ คือเก่านะครับ แสงอาจสิหลายไปจักหน่อยก็ต้องขออภัย เพื่อนๆนะครับ ครับหลังจากที่ รดน้ำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จักประมาณสิบนาทีนะครับ ก็ทำการคลุมผ้า คลุมผ้าปิดไว้คือเก่านะครับ แล้วก็ ใส่เฟืองคลุมนะครับ คลุมบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นผ้าขาวนะครับผ้ายางใสนะครับเนี่ย แล้วก็เอาเฟืองปกไว้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง สิ เฮ็ดรูระบายอากาศไว้นะครับ สอง ฝั่งละสองหม่องนะครับ เพื่อให้อากาศภายในถ่ายเทนะครับ เฮ็ดคือกันทั้งสองแปลงนะครับ แล้วก็ ส่วนแปลงนี้นะครับก็ได้เฮ็ดไปตั้งแต่เช้าแล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดไปแต่เมื่อวานนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ ทำการเปิดตัดใยไปก่อนแล้วนะครับ ก็รอชมผลงานนะครับว่าเห็ดสิออกบ่นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่คือกันนะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นแปลงใหญ่นี่ครับ แปลงใหญ่แปลงนี้นะครับว่า เห็ดสิกลับมาออกอีกบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ รอชมผลงานตอนต่อไปครับขอบคุณ ทุกการรับชมการติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องลุงโต้งคนเดิมนะครับ ขอบคุณ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ